DBrain สมองดี ประเพณีการฆ่าคนชรา หรือที่มีชื่อว่า Thalaikoothal เป็นธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไปในเขตรัฐทมิฬนาคู ทางตอนใต้สุดของประเทศอินเดีย ส่วนใหญ่จะเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ไม่มีกำลังทรัพย์ และกำลังคนพอที่จะมาดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุ ซึ่งบางรายนอกจากจะแก่แล้วยังพิการอีกด้วย แน่นอนว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องผิดกฎหมายในอินเดีย แต่ก็ยังมีผู้สืบทอดประเพณีและมันได้รับการยอมรับจากสังคมทั่วไปมาตลอด เพราะคนที่นี่ถือกันว่าการฆ่าคนแก่ของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความปรารถนาดีมากกว่าเป็นการฆ่าเพราะแค้นเคืองและใช้ความรุนแรง ในขณะที่เหยื่อชราบางรายก็ยินดีถูกฆ่าเพื่อความสบายใจของลูกหลาน ในครอบครัวที่ยากจนขัดสนทั้งเรื่องเงินทองและเวลาที่ใช้ดูแลผู้สูงอายุ มักจะเลือกวิธีปิดชีวิตคนแก่ในบ้านตัวเอง ส่วนวิธีฆ่าคนแก่ก็มีหลากหลาย แต่โดยมากจะเริ่มต้นจากการชำระล้างร่างกายของผู้เฒ่าให้สะอาดสะอ้านในตอนเช้าตรู่ และนำอาหารและเครื่องดื่มที่สามารถทำให้คนชราเสียชีวิตได้ภายใน2วันมาให้รับประทาน นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีอื่นๆที่นำมาซึ่งภาวะหัวใจวาย เมื่อสอบถามกับชาวบ้านที่ลงมือทำตามประเพณีว่า ทำไมจึงตัดสินใจฆ่าคนได้ลงคอ พวกเขากลับตอบว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าคน แต่คนชราเหล่านี้มีชีวิตเหลืออยู่อีกไม่มากแล้วแท้ๆ ทำไมจะต้องให้พวกเขาทรมานกับความยากจนด้วยล่ะ ประเพณีนี้อาจดูป่าเถื่อนและโหดร้ายก็จริง แต่ประชาชนส่วนใหญ่ในรัฐทมิฬนาคูเป็นเพียงชาวนาหรือแรงงานข้ามชาติ ที่ไม่มีทั้งเงินทองและเวลาสำหรับดูแลผู้สูงอายุ พวกเขาบอกเสมอว่าพวกเขาไม่ได้ไม่รักพ่อแม่ แต่ว่ามันเป็นทางเลือกเดียวที่พวกเขาเหลืออยู่ และต้องทำเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นกว่าที่เป็น แต่อย่างไรก็ดี ไม่ใช่คนแก่ทุกคนจะเห็นดีด้วยกับการพรากชีวิตทั้งที่ไม่ได้ร้องขอ ในปี 2010 คนชราวัย 80 ปีรายหนึ่ง บังเอิญได้ยินกลุ่มญาติกำลังพูดคุยเพื่อวางแผนฆ่าเขา จึงหนีออกจากบ้านมา ป่าวประกาศเรื่องนี้ในเขตใกล้เคียง ซึ่งนำไปสู่การขยายผลเพื่อจับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง และยังมีการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้กันยกใหญ่ ทำให้ตำรวจทราบเบาะแสและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการสูญหายของคนชราจำนวนนับร้อยรายในทุกๆปี